ป้าเชียงพอมันกว้างกว่าของกีตัวนี้ หมายถึงว่ามันถือแล้วมันปวดมือก็กัน แต่ว่าน้ำหนักเบาก็ของกีอยู่
ไปใส่น้อยกีฬา
ไปไหว้ครูจ้า
ลาเป็นเขียวหางเป็นเอกวิเป็นเอกวิทยาศาสตร์ใช่มั้งเนี่ยเอาไปซื้อเรื่อย
อ้าวบอก
แม่เพิ่งเข้ามาไปใส่ลูกกีฬาไปไหวคู่เหรอ
อย่าผ่าน
ใช่ปะดีขึ้นเยอะเอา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 ดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
พ่อรู้แล้ว
เขาดี
พ่อรู้แล้วมันเครื่อง
เดี๋ยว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 แต่แบบนี้ธรรมชาติมากๆแต่น่ารัก
มันเครื่องหนัก
บอ
พอเครื่องเครื่องที่พ่อเคยอันนั้น
เครื่องอันนี้นะบอกพอกี้แต่ว่าความกว้างนะมันกว้างกว่ากัน แล้วมันสั่นปะเนี่ย
เออพ่อว่ามันสั้นนะน้ำหนักมันหลายตัวนี้
น้องยูเป็นเด็กที่ทำไมถึงน่ารักสดใสไม่เป็นไม่ค่ะ ไปหาอีกสักบ้างมื้อนี้มามามื้อนี้มามาฟอดใส่แค้นเหรอกันมามื้อน่ะตา
อันนี้ขึ้นอีกแล้วบอก
มีแต่ครูบาอาจารย์หมอลำหมอลำก่อนแหม่เพิ่นมาแหม่
ก็ มีแต่ ระดับปรมาจารย์แล้ว
แม่นมาเบิ่งเด้อมื้อนี้ผู้ใดอยากเห็น
ระดับบรมคร
ปรมาจารย์หมอลำก่อนมื้อนี้
ู ครับล่ำกว่า
ครบ มาย้อนใส่แค้นลำแค้นเลยค่ะมื้อนี้ไปสิถ่ายทอดสดให้เบิ่ง
ลำเบิดมือครับ ผู้นั่นขึ้นผู้นี้ลง ผู้นั่นลงผู้นี้ขึ้นครับมัน
มีคนสวยจังเลยขอบคุณค่ะแม่พ่อแม่น้องน่ารักขอบคุณค่ะ ดีใจได้เจอพ่อตุ้มที่แมคโครขันเกียนค่ะ
ครับดีใจด้วยกันครับพี่น้อง
ไปงานคู่ว่าแม่นงานค่ะน้องไปไหว้คู่หมอลำ
ไปไหว้คู่ครับของเจ้าของครับ
ไหว้คู่เจ้าของค่ะไหว้คู่แม่ลาตีศรีวิไลค่ะพ่อน้องมีแม่ลาตีศรีวิไลเป็นอาจารย์เป็นคู่เพิ่นตั้งแต่ก่อนมาอยู่หมอลำน้ำวิหกตอนนี้เป็นเสียงวิหคแล้วตั้งแต่ก่อนมาอยู่เป็นปีพุ่นเนาะพ่อ
พูดหรอ
ที่น้องลำก่อนโอ้ละเนอนเนี่ยค่ะ อาจจะมาด้วยแหละ
ล่ำเรียน
โอ้ประท่านออกให้กินเขาว
ล่ำเรียน
เดี๋ยวไปล่ำเดี๋ยวไปล่ำมือไปล่ำอยู่หม่องไหวคู่ค่ะไปเจอกันอยู่ที่ไหว้ครู
เป็นบ้าน
ตามตามสภาพว่าได้ละทานให้บารมีนำพ่อพ่อของมาดีและทำบารมีความมาถึงดีและทำบารมีความมาถึงเสียงของถึงตั้งวงแห่บุญ ต้องเสียงนั้นแล้วเสียงก็ยังห้องกับเพลงที่เขาว่าสนะเขามาลองเห็นเคยส่งไปยังจากนั้นจนทางหัวกันอาสจันก็มาภาษาลำมันดินต้องมีได้ทำอาจารย์มาใหญ่เข้านั้นเยอะนะเข้ามาคุยกันไกลออกจากความเศร้า.